Nightwing คิดจะฉายเดี่ยว แต่ทนเสน่ห์ของ Catwoman ไม่ไหว เลยยอมให้เธอมาเป็นคู่หู Batman จะอกหักหรือเปล่า และพวกเขาจะได้คบกันไหม Nightwing ดิกเกรสัน ยืนสังเกตการณ์บนถังน้ำแล้วเจอพวกขนปืนเถื่อน เลยโดดลงไปบู๊ด้วยปีก gliding สุดเท่หวดโจรสองคนสลบแต่ก็โดนยิงใส่ แน่นอนพี่นกบิดหลบได้ แล้วหวดบูมแมลงใส่แบบสวยๆ รถโฟล์คลิฟก็ไม่รอด โดน Nightwing โชว์ลีลานินจา เตะคนขับปลิว รถพุ่งตกน้ำไปเลย บาบาร่าในชุดแบทเกิร์ลโผล่มาช่วยเตะอันธพาลอีกตัวทำเอา Nightwing หงุดหงิด เฮ้ ผมก็มองเห็นนะ ไม่ต้องช่วยก็ได้ จนเถียงกันไฟแลบ ส่วน Batman ก็โผล่มาแค่ยืนขู่โจรให้หัวหด แต่คนที่ทำเอานกหนุ่มงงสุดๆ คือ Catwoman ที่โผล่มามัดโจรแล้วโยนออกมา แถมส่งจูบให้หนึ่งที ก่อนหายไปในความมืด คืนต่อมา Nightwing สืบจนเจอลิกกี้มือตะขอ เจ้าพ่อนักขนของเถื่อน แล้ว Catwoman ก็โผล่มาอีก เธออ้างว่ากลับตัวแล้ว อยากเป็นฮีโร่กับเขาบ้าง Nightwing ไม่อยากยุ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้เธอตามมา ทั้งคู่ช่วยกันบุกเข้าไปขโมยไฟล์ลับที่บอกเวลาที่เรือขนของเถื่อนจะมาเทียบท่า แต่ดันโดนลิกกี้กับลูกน้องจับได้ งานนี้สองคนเลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนด้วยการโดดลงสระน้ำหลังจากนั้น Nightwing ก็เริ่มเชื่อใจ Catwoman แต่ Batman ไม่ปลื้มมาหาเธอถึงห้อง เตือนให้เลิกยุ่งกับเด็กในสังกัด แต่ Nightwing ดันเข้ามาพอดี เลยมีดราม่าครอบครัวเล็กน้อย ก่อนทั้งคู่จะไปโผล่ที่ท่าเรือ ซึ่งกลายเป็นว่า Catwoman ไม่ได้จะช่วยใคร เธอแค่จะมาเอา Cat Eye Emerald ที่เธอแอบซ่อนมากับของเถื่อนที่ลิกกี้มันขนมานั่นเองเพื่อหลอกใช้ Nightwing พอเสร็จงานก็ฟาดเขาจนติดตะข่าย โชคดีที่ Batman กับแบทเกิร์ลโผล่มาช่วยทัน สุดท้ายพวกเขาจับมือกันถล่มลูกน้องของลิกกี้จนเละ ด้านไอ้มือตะขอก็ซวยไปติดกับดัก โดนลังหล่นทับจนสลบ ส่วน Nightwing เขาไล่ตาม Catwoman ไปบนเรือ เธอพยายามหนีด้วยสปีดโบ๊ทแต่ดันยิง flare พลาดจนเรือไฟลุก โชคดี Nightwing คว้าตัวเธอโดดลงน้ำรอดหวุดหวิดสุดท้ายแบทเกิร์ลก็เอาเรือมารับสองคน Nightwing ยิ้มกว้างบอกว่ามีคนช่วยมันก็ดีเหมือนกันนะ